สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดสู่คน มื้อนี้ก็มาพบกับพ้อกับน้องผัดสะลาสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า บ่ได้ไปทางใด สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตอยู่บ้านนอก หรือว่าชนบทแถวบ้านน้องผัดสะลาเนาะพี่น้อง ว่ายามตอนแลงอะ เพราะว่าเป็นฤดูแล้ง แล้วก็งัวก็สิได้เข้าคอกเข้าแล้งแหละพี่น้อง แต่ว่าน้องผัดสะลาก็คือสิพาพ่อแม่พี่น้องมาหดผักก่อน ก่อนสิไปเบิ่งแบบวิถีชีวิตที่แบบอยู่ในเขตชนบทเนาะพี่น้อง หรือว่าเขตชนบทเติดบ้านน้องผัดสะลาบ่มี มีแต่ไฟฟ้าแบบน้ำส้างมีเบิด แต่บ่มีแต่สัญญาณไฟ สัญญาณโทรศัพท์ หรือว่าหลักสัญญาณ หรือว่าคลื่นอะไรพี่น้อง มันบ่มีเลย แบบลงคลิปก็ต้องได้ไปลงแบบอยู่จุดใดจุดหนึ่งของบ้านที่มี แต่ว่าจุ่มบ่อนใดที่มีอันนั้นก็คนหลายพี่น้อง เดี๋ยวน้องผัดสะลาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหดผักเด้อ มื้อนี้ก็หดในสวนในเฮือนเฮานี่แหละ เพราะว่าแม่เฮาไปนาพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปกับพ่อ แล้วก็น้องผัดสะลาก็เกือเป็ดเกือไก่แล้วแหละพ่อ เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหดผักเด้อ เฮาก็สิมาหดสวนพี่น้อง หดผักบั่วให้แม่ เพราะว่าลาวออกนา โอ้ย เหยียบผักบั่วแล้ว ผักบั่วก็ปลูกบ่หลายพี่น้อง เพราะว่ามีต้นมะเขือ ในสวนเฮาก็สิมีต้นมะพริกนั่นแหละพี่น้อง บรรยากาศคุ้มนะพี่น้อง หดผักพี่น้อง หดต้นมะเขือก็หมากดกดก ก็สิเป็นบรรยากาศภายในสวนของเฮาพี่น้อง บ่มีคนจับกล้องให้ หลานก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เฮาก็หดสวน มะเขือก็ดกดก หลานก็จักไปไสพี่น้อง บอกให้ใส่เวียกใส่งานคือบ่ได้แฮง ว่าให้น้องผัดสะลาหึน จักไปไสบักโดมก็ได้ ได้กระดัง จักแม่นไปไส บ่ได้แม่นสิเห็นพี่น้อง โอ้ย เป็นตาสัง มาใส่บ่ได้ได้เวียก ผัดกินข้าวกินใส่ หดผักเลยพี่น้อง โพดบักพริก หด น้องใดก็ขับเบิดประเทศพี่น้อง หดต้นมะเขือพร้อม บรรยากาศยามแลงพี่น้อง หดผักอยู่สวน มาเด้อพี่น้อง หดผักซอยน้องผัดสะลาเด้อ มะเขือก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลย เฮาหด เฮาก็สิหดบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง หดพอเป็นพิธี หดหัวไชไคพร้อม เอาไว้ใส่ต้มเป็ด เอาพื้นลานก็บ่เห็นพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นงัวยามแลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าเขายังบ่ได้มาไล่เอาผู้เจ้าก็เจ้า บรรยากาศก็สิประมาณนี้ บรรยากาศค่ำๆ นี่เด้อทุกคน นี่ งัวเฮามาแล้วเด้อ เป็นงัวเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล่ง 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 งัวเฮาเจ็ดโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ เจ็ดโตนั่น โอ้ย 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 งัวมีเจ็ดโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโตพี่น้อง มันมาเองทุกมื้อเลย บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง เทิงฟ้าสิตกดินแหละ งัวก็เริ่มเข้าคอกเข้าแหล่งแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็หากะหดผักแล้ว แล้วก็มาไล่งัวนี่ แล้วก็คือสิพาเบิ่งบรรยากาศนำรอบๆ แถวบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง อากาศภายในบ้านเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ แล้วก็สิไปหาเลาะชมบรรยากาศเด้อทุกคน เพราะว่าบรรยากาศยามแลงเฮาก็ไล่งัวเข้าคอกเข้าแหล่ง เฮาก็เกือเป็ดเกือหมูแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาหาหดผักมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดกินก็คือมันค่ำแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะสิไปหาเลาะเบิ่งย่างแถวภายในเฮือนนั่นแหละพี่น้อง บ่มีหยังหลาย อันนี้ก็คือสิเป็นบรรยากาศภายในคอกงัวเฮา งัวเฮากะเอาออกเบิดเลย หนึ่ง สอง สาม ยังเจ็ดโตพี่น้อง พอดีเลี้ยงสบาย และกะสิมาเบิ่งเป็ดน้อย เป็ดเฮาเนาะทุกคน อันนี้ก็คือสิเป็นเป็ด เป็ดในคอกน้องผัดสะลาก็สิประมาณนี้พี่น้อง นี่หลายบ่ทุกคน อันโตที่เฮาหดผักก็สิประมาณนี้พี่น้อง มะเขือคือดกแฮง แบบ ก็สิมีในสวนเฮาก็มีหัวไชไค แล้วก็ผักบั่ว แล้วก็ผักชีใบเลื่อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มะเขือมะแขว่งกะดกดกพี่น้อง เบิ่งแน่มะเขือ มาเอาเด้อ ไผอยากพี่น้อง ให้กินฟรี อันนี้ก็เป็นว่านหางจระเข้ อันนี้มีดอกมันพี่น้อง นี่ อันนี้ก็สิเป็นผักแป้นพี่น้อง หมากพริกหมากพายหั้นแหละพี่น้อง บรรยากาศนี่คือสิเป็นไก่ต๊อกๆของเฮาเนาะพี่น้อง ไก่เฮาก็สิประมาณนี้ ผัดสะลาสาวลาวก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในอันแถวบ้านว่าสิเป็นจั่งใดเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิไปถ่ายคลิปหยัง มื้อนี้เฮาบ่ได้ออกนาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาแบบเฮาเจ็บหัวเป็นไข้แหน่น้อยหนึ่งพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ออกนา สาว่าสิออกไปหาเขียดกับอีแม่ก็บ่ได้ไป มื้ออื่นพู้นแหละพี่น้อง สิไปแต่เช้าแล้วก็ไปหาหน่อไม้มาแกงเลย ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนนี้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเสื้อน้องนีน่าเพิ่นปะอันนี้พี่น้อง ขี้แบ้ กุ้ย วิถีชีวิตบ้านห้วยยางก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ไผอยากให้รีวิวบ้านห้วยยางก็บอกเด้อทุกคน เฮาสิย่างไปเฮือนป้าเฮาเนาะทุกคน บรรยากาศก็มีแต่ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนของน้องผัดสะลาเองทุกคน ไผอยากให้รีวิวมาเลย รีวิวได้เด้อทุกคน เฮาสิย่างไปแถวเฮือนอันนี้เนาะ ว่าเป็นแนวใดทุกคน สวนผักของป้าเฮาเนาะพี่น้อง มีฮอดหมากถั่วอีก เครือหมากถั่ว เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งเด้อทุกคน อันนี้ก็สิเป็นแบบวิถีชีวิตดังไฟ ดังไฟก็สิดังใส่ด้วยเตาฟืนเนาะพี่น้อง ก็มีแมวมาอยู่แถวแคมป์แถวข้างหั้นแหละทุกคน รอบๆเฮือนก็สิปลูกผักแนวกินไว้ น้องผัดสะลาก็สิพาพ่อพี่น้องไปลงคลิปอยู่นอกบ้านเนาะพี่น้อง บ่มีสัญญาณเด้อ บ้านห้วยยาง สิไปลงบ่อนจุดใดจุดหนึ่งของบ้าน
ไป พาไปเบิ่ง
สัญญาณเนาะ
พาไปเบิ่งแต่ละมื้อที่พาไปลง
เออ บ่อนนี้เดี๋ยวพาพ่อพี่น้องไปเบิ่ง สิบ่อนหลิ้นสัญญาณพี่น้อง ที่เคยมาลงคลิปทุกมื้อกันในบ่อนนี่แหละ คนก็สิมีตอนแลงแฮงหลายพี่น้อง มาเฮ็ดเพียงนี่ฮะ
สบายดีพี่น้อง มาลงคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่อนมีสัญญาณเนาะ อันนี้มีแต่ในบ่อนแถวนี้พี่น้อง บ่อนอื่นบ่มี คือสิมาลงนี่ แต่มันก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงอยู่ทุกคน คลิปนี้ข้อยก็ถ่ายวิถีชีวิตธรรมชาติบ้านห้วยยางเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่มีคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ คลิปหน้าจะพ้อกับน้องผัดสะลาใหม่ ที่สำคัญฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจน้องผัดสะลาเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป สุดท้ายนี้น้องผัดสะลาก็บ่มีหยังหลาย สิขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย